ถ้ามีหนุ่มๆมาจีบปายจะได้ไหม นุกหวงปายไหม จริงๆแล้วนะ นุกกับปายเป็นเพื่อนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเพื่อนที่อย่างที่นุกเคยพูดไปว่าเป็นเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนและมากกว่าแฟนมากกว่าคนรู้จัก ถ้ามีหนุ่มๆมาจีบนะครับมันก็ไม่เชิงห่วงหรอกแต่ว่ามันก็เป็นห่วงเพื่อนคนนี้ โอ้ดูดีว่ะ แต่ก็ ไม่เป็นไรครับไม่ให้จีบครับ ถ้ามีสาวมาจีบผมล่ะ สาวมาจีบนุกไม่ได้ครับนุกก็จะบอกว่า นุกไม่อยากมีแฟนครับนุกอยากมีแค่เพื่อน ถ้านุกอ่านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอให้ นุกได้เป็นแฟนกับพี่ปายด้วยเถอะและขอให้อยู่ด้วยกันสาธุป๊าบ สาธุเพื่อนหรอวะ